ทุกคนเราอยากมาแนะนำเครื่องม้วนผมลอนผม เป็นเครื่องม้วนลอนดอกไม้ ตัวนี้ใช้ดีมากเลย ใครที่ม้วนผมหรือลอนผมไม่เป็นนะ ก็ต้องลองใช้ดู แค่สอดผมเข้าไปแล้วก็กดกดหมุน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  นี่ไงก็ได้ผมออกมาแบบนี้เลย ใครที่ลอนผมไม่เป็นเหมือนเรานะ ใช้เครื่องลอนที่เป็นลอนธรรมดาไม่เป็นก็ต้องลองเครื่องนี้ มันเป็นเครื่องอัตโนมัติ แค่เอาผมสอดเข้าไปแล้วก็กดหมุน หมุนออกอย่างนี้เลย ถ้าเราอยากได้นานแค่ไหนเราก็นับไป 10 วิ 20 วิก็แล้วแต่เราเลยนะ ถ้าอยากให้ลอนนานๆก็นับนานๆหน่อย มันใช้ง่ายมากเลยนะ เนี่ย แค่เนี้ยได้ลอนละสวยมากเลย อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ลอนเด้งสวยมากเลย ใครอยากได้ก็กดตะกร้าได้เลย